สวัสดีครับผมต้อมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tom Lily นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้า Amazing อีกแล้วนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะมาพาทุกคนไปดูสินค้า Amazing ของผมวันนี้กันเลยว่ามันเป็นสินค้าอะไรนะครับ โอ้โห ที่โกนหนวดอะไรอะเหมือนที่ทาลิปสติกเลยอะครับ โอ้โห มันถูไปใช่ไหมครับขนมันหลุดออกคือแบบเนียนมากคือขนหลุดเนียนแล้วก็เหมือนทารองพื้นทับไปอีกทีนะครับเพื่อให้มันเนียนไปเลยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอีกทีนึงเดี๋ยวผมไปขอสั่งเลยแล้วกัน
One eternity later.
มาส่งแล้วครับคือไวเกินนะครับโอเค มาส่งแล้วนะครับผมสั่งเก็บเงินปลายทางนะครับราคาถูกมากนะครับรวมเบ็ดเสร็จนะครับอยู่ในราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับโอเคเป็นเครื่องกำจัดขนไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับสั่งมาจากใน Shopee นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย เนี่ยเขาก็ห่อมาอย่างดีนะครับ จัดส่งไม่นานครับภายในเจ็ดวัน ก็ถึง มือเราแล้วครับผมหน้ากล่องของเขานะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค คือตอนเนี้ยผมอ่ะยังไม่ได้ดูคู่มือเลยนะครับผมก็จะมาด้นสดให้ดูกันเลย ว่าผมจะใช้เป็นหรือเปล่าแต่คงไม่น่ายากครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยนะครับทุกคน โอเค ข้างในไม่มีอะไรมากครับก็จะมีแปรงนะครับ มีแปรง กับตัวเครื่องกำจัดขนนะครับ โอเค ราคาค่อนข้างถูกนะครับ จริงๆแล้วผมดูไปดูมาเหมือนเครื่องสำอางผู้หญิงมากกว่าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้ดูนะครับว่ามันจะเนียนกริบเหมือนในคลิปวิดีโอที่ผมดูเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่านะครับในวิดีโอนั้นนะครับเป็นสินค้าตัวเดียวกันที่ผมสั่งมานะครับไม่รู้ว่าเป็นไฟฟ้าแล้วผมจะชาร์จแบตยังไงนะครับไม่มีที่ชาร์จมาให้ แล้วผมก็เปิดไม่เป็นด้วยโอเคนี้จะเป็นปลอกของมันครับไม่สำคัญเท่าไหร่ เฮ้ยทุกคนมันไม่ติดว่ะมันเปิดยังไงนะพังแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย ที่ถ้าเปิดอะสวิตช์สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับให้เราดันขึ้น อ่าแล้วไฟตรงนี้มันจะติดนะหน้ากล่องเขาก็บอกครับมีไฟติดก็ถือว่าสามารถใช้งานได้นะครับแต่ตอนนี้ มันไม่ติด
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้โหใช้งานมันยังไงนะ อ๋อคือดึงออกมานะครับทุกคนปึ๊บ ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะพังหรือเปล่านะแต่ผมก็ดึงไปแล้ว คือมันต้องใส่ถ่านนะครับแล้วเขาก็ไม่มีถ่านแถมมาให้อ่ะ มันมีอยู่แค่เนี้ย แล้วผมจะทำยังไงอ่ะผมไปหาถ่านใส่ก่อนนะครับทุกคน
A few inches later.
เอาละครับทุกคน เกือบซวยนะครับผมไม่คิดว่าบ้านผมอาจจะมีถ่านหรือเปล่าแต่โชคดีหน่อยที่แม่ผมอ่ะได้เก็บถ่านไว้ขนาดถ่านใช้ก็คือก้อนกลางนะครับ สอง เอ นะครับใส่เข้าไปเลยครับ โอเค อ่าใช้ได้ครับใช้งานได้ครับไฟตรงนี้จะติดก็คือเปิดใช้งานได้เลย เสียงค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับทุกคนก่อนที่ผมจะเริ่มใช้นะครับเดี๋ยวให้ไปดูเคราของผมก่อนเลยนะครับว่าหนวดของผมเนี่ยมันยาวประมาณไหนนะครับ ก็เริ่มขึ้นเป็นตอแล้วนะครับ นี่นะครับคือหนวดของผมก็เริ่มขึ้นเป็นตอแล้วนะครับก็ผมคิดว่าน่าสามารถน่าจะโกนได้แล้วโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มใช้กันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มจากคางก่อนเลย ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อือหือ มีกลิ่นเหม็นไหม้ด้วยมันจะระเบิดใส่ปากผมเปล่าเนี่ยเริ่มร้อนแล้วครับทุกคนถามว่ามันโกนได้ไหมมันก็ใช้งานโกนได้นะครับแต่คือมันต้องกดเข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้มันเกลี้ยงลำบากกว่าครับผมว่าผมใช้ใบมีดโกนธรรมดาโกนยังง่ายกว่าเยอะเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ใช้โกนหนวดของผมด้วยเครื่องกำจัดขนขนาดเล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูเคราของผมนะครับมันเกลี้ยงขนาดไหนนะครับ และนี่ก็คือหลังใช้งานเครื่องกำจัดขนไฟฟ้าขนาดเล็กที่ผมใช้ไปนะครับนั่นก็คือผลลัพธ์ของมันนะครับอ่าให้ทุกคนไปดูกันเอาเองนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่สำหรับผมแล้วใช้ใบมีดโกนเนี่ยก็คือง่ายกว่านะครับสำหรับตัวผมนะครับเครื่องกำจัดขนขนาดเล็กตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่ามันร้อนนะครับ ปลายตรงนี้มันร้อนมากเลยนะครับเวลาใช้ไปผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับมันจะร้อนนะครับแล้วก็ถามว่ามันเกลี้ยงไหมก็สำหรับถ้าใครหนวดยาวๆก็ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นไปหน่อยนะครับจนกว่ามันจะทำให้มันเกลี้ยงขึ้นได้นะครับก็ทางที่ดีก็คือใช้ใบมีดโกนบ้านเราดีกว่าครับง่ายกว่าเยอะครับโกนเกลี้ยงกว่าด้วยอ่าใช้ผมว่าใช้ได้ประมาณสัก สามถึงสอง ครั้งก็ควรน่าจะเปลี่ยนใบสำหรับสินค้า Amazing ตัวนี้ผมไม่ให้ผ่านนะครับโอเคทุกคนขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอยากรู้สินค้า Amazing ชิ้นต่อไปของผมเนี่ยมันเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับบุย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 